โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาคาดการณ์นะครับผม Iconic Moment ที่จะมาให้เราเปิดกันในวันพฤหัสนี้นะบอกเลยว่ายากมากๆ เดาทางโคนามิไม่ถูก หลังจากอาร์เซนอลมา ในล่าสุดเป็นบาซ่าอีกรอบ แล้วไม่มีเมสซี่ เป็นบาซ่าที่ไม่มีเมสซี่ ก็เลยงงว่า เมสซี่เวอร์ชันนี้ ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ย มันจะมาตอนไหน เอาง่ายๆทั้งหมดเนี่ย มาหมดแล้ว ยกเว้นโรนลโด อ่าเมสซี่ แล้วก็เรดฟอร์ดสามคนนี้ สามคนนี้ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงท้ายฤดูกาลท้ายซีซั่นหรือเปล่า แจกเรดฟอร์ดหรือเปล่า เพราะว่ารอบก่อนอะมาแค่คากาวะนะรอบก่อนมาแค่ชินจิคากาวะ แต่โรนลโดเนี่ย ของยูเว่เนี่ยยูเว่ยังไม่มาเลยนะครับผมยูเว่ยังไม่มานะฮะบาซ่ามาบ่อยสุด แต่ไม่มีเมสซี่เวอร์ชันนี้ นะไม่ไม่มีเมสซี่นะวันพฤหัสนี้แน่ๆตัดเมสซี่ออกไปเลยนะวันพฤหัสนี้แน่ๆตัดเมสซี่ออกไปเลยนะครับผมเวอร์ชันนี้เรดฟอร์ดก็มีลุ้น เรดฟอร์ดมีลุ้นแมนยูอาจจะมา ก็ได้นะฮะ ยูเว่น่าจะให้ เปอร์เซ็นต์มากสุด ในชุดสามทีมนี้ก็คือมีมีบาซ่ามีแมนยูมียูเว่ให้ยูเว่ที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะสุดที่จะมาในวันพฤหัสนี้แล้ว มีลิเวอร์พูลที่ ที่ไม่ได้มานานแล้วมีลิเวอร์พูลมี อ่าบาเยิร์นมิวนิกนะฮะมีลิเวอร์พูลมีบาเยิร์นที่ ยังไม่ค่อยได้มาลิเวอร์พูลก็น่าก็ก็ก็ไม่แน่นะอาจจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็ตีว่าลิเวอร์พูลเนี่ย อันดับหนึ่ง อันดับสองบาเยิร์นก็น่าสนใจนะอาจจะมานะครับผมอาจจะมานะก็คือลิเวอร์พูลนะฮะอันดับหนึ่งบาเยิร์นอันดับสองอันดับสามให้ยูเว่นะฮะอันดับสามให้ยูเว่โรนลโดต้องมาแล้ว โรนลโดเน็ตเวดต้องมาแล้วอันดับสี่ อันดับสี่ให้แมนยูนะฮะอันดับสี่ให้แมนยูอันดับสุดท้าย บาซ่าเหรอผมว่าบาซ่าไม่มาไม่มาเบิ้ลแน่นอนเพราะว่าอาทิตย์แล้วมาแล้วไม่น่ามาเบิ้ลเมสซี่ตัดออกไปเลย นะเมสซี่ตัดออกไปเลยอันดับห้า เชลซีแต่เชลซีนี่ค่อนข้างเงียบคาดว่าน่าจะไม่มาแล้วในซีซั่นนี้ แล้วก็สเปอร์เชลซีสเปอร์เนี่ยคาดว่าน่าจะไม่มาแล้วในซีซั่นนี้ว่านะเพราะว่ามันเงียบมากมาแค่ครั้งเดียวก็คือเงียบยาวเลยเงียบยาวเลยนะฮะก็ไม่แน่อาจจะเป็นเรอัลมาดริดก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผมเรอัลมาดริดเดียวนะมาดริดมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะมาดริดเนี่ย ถามว่ามาดริดมันอาจจะดูดูมาไม่บ่อย แต่จริงมันมาบ่อยมากเลยนะ มาดริดเนี่ยมันมาบ่อยมากแล้วก็นักเตะของเรอัลมาดริดเนี่ยมีเยอะมาก ที่เป็น Iconic Moment มีเยอะมากๆนะครับผมนะฮะ แต่สโมสรที่ห้าที่น่าจะมาเนี่ย มันโอ้โหมันก็ยากแล้วนะอันจริง มันยากมากนะตอนเนี้ย คือเดาทางโคนามิไม่ถูกนะฮะ เอ ซี มิลานเหรอ เอ ซี ก็เพิ่งมา อินเตอร์เฮ้ย อินเตอร์มิลาน ก็ไม่แน่นะ อินเตอร์มิลานก็ไม่แน่นะครับผมนะฮะแต่ในวันพฤหัสนี้ก็ให้ลิเวอร์พูลแล้วกัน ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นบาเยิร์นอันดับสามเป็นยูเว่อันดับสี่เป็นแมนยูอันดับห้าเป็นอินเตอร์มิลานก็แล้วกันนะครับผมเป็นแค่การคาดการณ์นะฮะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นแค่การคาดการณ์นะฮะโอเค ก็เดายากช่วงนี้เดายากจริงๆ แต่ก่อนโคนามิเนี่ยจะประกาศเลยว่าอาทิตย์หน้าเป็นทีมไหนอาทิตย์นี้เป็นทีมไหนจะประกาศล่วงหน้าตลอดแต่หลังๆมันเนี่ยเงียบให้ลุ้นให้ลุ้นกันเอง นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.